สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปของการประเมินพัฒนาการทางด้านร่างกายสำหรับเด็กระดับชั้นอนุบาลสองนะคะ เป็นการประเมินพัฒนาการในเรื่องของการเขียนสี่เหลี่ยมตามแบบโดยที่มีมุมชัดเจน เด็กๆมารู้จักสี่เหลี่ยมกันก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ด้านแบบนี้นะคะ และมีมุมสี่มุม ซึ่งเด็กๆจะต้องเขียนลงในกระดาษนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเขียนแบบไหนนะคะ นะคะ เด็กๆใช้ดินสอไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใช้ดินสอลากเป็นเส้นตรงเลยค่ะ นะคะ ให้เป็นสี่ด้านค่ะ เห็นไหมคะ จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีสี่ด้านและมีสี่มุมชัดเจน เด็กๆจะลากเส้นขึ้นไปก่อน หรือจะลากลงมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆไม่ต้องยกมือนะคะ เราจะลากเส้นต่อกันไปเลยนะคะ ก็จะเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ ถูกต้องนะคะ เห็นมุมชัดเจน เด็กๆให้ผู้ปกครองถ่ายเป็นคลิปวิดีโอในการเขียนนะคะ เสร็จแล้วเอาลงในอัลบั้มของห้องของตัวเอง เพื่อที่ครูประจำชั้นจะได้ประเมินพัฒนาการของเด็กว่าเด็กๆสามารถเขียนรูปสี่เหลี่ยมได้ นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูตั๊กขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ